นายท่าน ดิฉันรู้สึกได้เลยค่ะ ดิฉันนั่งอยู่ที่นี่ทั้งวัน เขียนถึงท่าน ดิฉันเขียนถึงท่านทุกวันเลยค่ะ ท่านอยากรู้ไหมคะ ว่าดิฉันเขียนอะไร โต๊ะตัวนี้ มันทั้งเก่าแล้วก็เย็น แต่ทุกครั้งที่ดิฉันนั่งลง ดิฉันรู้สึกเหมือนท่านอยู่ใกล้ๆ ดิฉันนั่งที่นี่ทุกคืน เขียนจดหมายถึงท่าน ดิฉันเขียนถึงสิ่งที่ดิฉันอยากบอกท่าน แต่ไม่เคยกล้าพูดออกไป ดิฉันเขียนว่า นายท่าน วันนี้ท่านดูเหนื่อย ดิฉันอยากถามท่าน ว่าท่านเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ดิฉันก็ทำได้แค่เงียบ ดิฉันเงียบเสมอ เมื่ออยู่ต่อหน้าท่าน เพราะว่าดิฉันน่ะกลัว กลัวว่าถ้าดิฉันพูดอะไรผิดไป ท่านจะหันหน้าหนี นายท่าน ท่านเคยรู้สึกไหมคะ ว่ามีคำพูดที่อยากพูด แต่มันน่ะ คำพูดพวกนั้นติดอยู่ในใจ สำหรับดิฉันแล้ว คำพูดเหล่านั้นน่ะ มันคือทั้งหมดที่ดิฉันเป็นเลย ดิฉันรักท่าน รักมาก จนบางครั้งมันเจ็บปวด <laughs> ดิฉันเขียนมันลงไปทุกวัน เพราะถ้าดิฉันไม่เขียน ดิฉันกลัวว่าความรักนี้จะกลายเป็นความว่างเปล่า ดิฉันเขียนว่า นายท่าน ถ้าท่านรู้ว่า ดิฉันมองท่านทุกครั้งที่ท่านเดินผ่าน ดิฉันกลัวเหลือเกินว่าท่านจะคิดว่าดิฉันทำตัวแปลก ดิฉันแปลกจริงๆ ใช่ไหมคะ แต่การเขียนถึงท่าน มันทำให้ดิฉันรู้สึกว่า มีท่านอยู่ใกล้ๆ นี่ค่ะ ลิ้นชักนี้ ดิฉันเก็บจดหมายทุกฉบับไว้ที่นี่ มีเยอะมากเลยค่ะ 1 2 3 ดิฉันเขียนมาเกือบทุกวัน ตั้งแต่เริ่มทำงานที่นี่ ดิฉันเก็บมันไว้อย่างดี เพราะมันเหมือนใจของดิฉัน ถ้าท่านได้อ่านมัน ท่านจะรู้ว่าดิฉันคิดถึงท่านทุกวินาที แต่ดิฉันไม่กล้าให้ท่านอ่านค่ะ ดิฉันกลัวว่าถ้าท่านอ่านแล้ว ท่านจะหัวเราะ หรือแย่กว่านั้น ท่านจะมองดิฉันเหมือนเป็นคนแปลกหน้า ดิฉันหยิบจดหมายเก่ามาดูค่ะ ฉบับนี้ดิฉันเขียนเมื่อท่านพูดกับดิฉันครั้งแรก ท่านถามดิฉันว่าชอบดอกไม้ในสวนหรือเปล่า ดิฉันอยากบอกท่านว่าดิฉันรักทุกอย่างที่ท่านรัก แต่ดิฉันทำได้แค่พยักหน้า ดิฉันเขียนว่า นายท่าน ดิฉันอยากบอกท่านว่าดิฉันรักมากกว่าดอกไม้ ดิฉันรักท่านค่ะ ดิฉันหวังว่าท่านจะได้ยินมันในใจ แม้ว่าท่านจะไม่เคยรู้ ดิฉันเขียนต่อค่ะ ดิฉันเขียนว่า นายท่าน วันนี้ดิฉันเห็นท่านยิ้มจากห้องนั่งเล่น ดิฉันอยากจะยิ้มตอบ แต่ดิฉันก็กลัวว่าท่านจะเห็น ดิฉันมองท่านบ่อยๆค่ะ <laughs> ท่านคงไม่เคยสังเกตใช่ไหมคะ ดิฉันดีใจที่ท่านไม่เห็น เพราะถ้าท่านเห็นสายตาของดิฉัน ท่านอาจจะรู้สึกไม่สบายใจ ดิฉันไม่อยากให้ท่านรู้สึกแบบนั้น ดิฉันเลยเขียนมันลงไปแทน นายท่าน ดิฉันเคยหวัง ว่าสักวันท่านจะรู้สึกถึงดิฉัน รู้สึกถึง ลมหายใจที่ดิฉันกลั้นไว้ เมื่อท่านเดินผ่าน ดิฉันหวังว่าท่านจะหันมามองดิฉันสักครั้ง มองด้วยสายตา ที่บอกว่าท่านน่ะเห็นใจของดิฉัน แต่ถ้าท่านไม่มอง ดิฉันก็จะเขียนต่อไปค่ะ เขียนจนกว่าท่านจะต้องเห็น ดิฉันเขียนว่า นายท่าน ถ้าท่านรู้ว่า ดิฉันฝันถึงท่านทุกคืน ท่านจะยิ้มให้ดิฉันไหมคะ ดิฉันฝันถึงท่านจริงๆค่ะ ฝันว่าท่านยืนอยู่หน้าดิฉัน และดิฉันกล้าพูดว่า รักท่าน ดิฉันหยิบจดหมายอีกฉบับค่ะ ฉบับนี้ ดิฉันเขียนเมื่อวานที่ฝนตกหนัก ท่านยืนมองฝนจากระเบียง ดิฉันอยากเดินไปยืนข้างท่าน ดิฉันเขียนต่อไปว่า นายท่าน ถ้าฝนพัดพาท่านไป ดิฉันจะว่ายน้ำตามท่านไปค่ะ <laughs> ดิฉันรู้ว่ามันฟังดูไร้สาระ แต่ตอนนั้นดิฉันรู้สึกแบบนั้นจริงๆ ดิฉันอยากอยู่ใกล้ท่าน แม้ว่าจะเป็นแค่ในจินตนาการ ดิฉันหวังว่าท่านจะไม่โกรธที่ดิฉันคิดแบบนั้น แต่บางครั้ง ดิฉันก็โกรธตัวเองค่ะ โกรธที่ดิฉันไม่กล้าพูดกับท่าน โกรธที่ดิฉันทำได้แค่เขียน แต่ดิฉันก็นึกได้ว่าการเขียนถึงท่าน มันคือวิธีที่ดิฉันได้รักท่าน ได้รัก โดยไม่ต้องกลัวว่าท่านจะปฏิเสธ เพราะในจดหมายของดิฉัน ท่านยิ้มให้ดิฉันเสมอ <laughs> ดิฉันรู้ว่ามันเป็นแค่จินตนาการ แต่ดิฉันก็ยอมให้มันเป็นแบบนั้น ดิฉันเขียนว่า นายท่าน ถ้าท่านรู้ว่า ดิฉันฟังเสียงฝีเท้าของท่านทุกวัน ท่านจะรู้สึกยังไง ดิฉันฟังจริงๆค่ะ ดิฉันรู้ว่า ท่านเดินช้าๆ เมื่อเหนื่อย ดิฉันจดลงมันไป ในใจ แล้วก็เขียนมันลงไปในจดหมาย เพราะทุกย่างก้าวของท่าน คือโลกของดิฉัน ดิฉันเขียนว่า นายท่าน ถ้าท่านรู้ว่า ดิฉันกลัวการสูญเสียท่าน ดิฉันหวังว่าท่านจะปลอบดิฉัน ดิฉันกลัวจริงๆค่ะ กลัวว่าสักวันท่านจะจากไป นายท่าน ดิฉันเคยจินตนาการ ถึงวันที่ท่านเปลี่ยนไปค่ะ วันที่ท่านมองฉันด้วยสายตาแปลกๆ วันที่ท่านอาจจะรู้สึกถึงความรักของดิฉัน และไม่ต้องการมัน ดิฉันกลัววันนั้นมากเลยค่ะ ดิฉันกลัวว่าท่านจะผลักดิฉันออกไป แต่ถ้าท่านทำแบบนั้น ดิฉันก็จะเขียนต่อไป เขียนจนกว่าท่านจะเข้าใจ ว่าดิฉันรักท่านมากแค่ไหน ดิฉันเขียนว่า นายท่าน ถ้าท่านรู้ว่าดิฉันเก็บทุกความทรงจำของท่านไว้ในใจ ดิฉันกลัวเหลือเกินค่ะ ว่าท่านคิดว่ามันจะหนักเกินไป แต่ดิฉันเก็บจริงๆค่ะ ทุกคำที่ท่านพูด ทุกท่าทางที่ท่านทำ ดิฉันจำวันที่ท่านหยิบหนังสือในห้องสมุดได้ ดิฉันอยากเป็นหนังสือเล่มนั้น เพื่อให้ท่านมองดิฉันด้วยสายตาที่ตั้งใจ ดิฉันรู้ว่ามันเป็นแค่ความฝัน แต่ดิฉันน่ะรักความฝันเหล่านั้นค่ะ ดิฉันหยิบจดหมายเก่ามาดูค่ะ ฉบับนี้ ดิฉันเขียนเมื่อท่านดูเศร้า ดิฉันเห็นท่านนั่งเงียบๆในห้องนั่งเล่น ดิฉันอยากเดินไปถามท่านว่า เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ดิฉันเขียนมันไว้ว่า นายท่าน ถ้าดิฉันกล้าพอ ดิฉันอยากบอกท่านว่า ดิฉันจะอยู่ข้างท่านเสมอ ดิฉันอยากเป็นคนที่ท่านหันมาหาค่ะ แต่ดิฉันรู้ ว่าดิฉันไม่เคยได้เป็นคนนั้น ดิฉันเคยนึกถึงวันที่ดิฉันกล้าพูดกับท่านค่ะ ดิฉันจินตนาการว่าดิฉันยื่นจดหมายฉบับหนึ่งให้ท่าน จดหมายที่เขียนว่า นายท่าน ดิฉันรักท่านมานานแล้ว ดิฉันจินตนาการว่าท่านอ่านมัน และยิ้มให้ดิฉัน แต่แล้วดิฉันก็ตื่นจากจินตนาการนั้น และพบว่าดิฉันยังนั่งอยู่ที่นี่ เขียนถึงท่านอยู่คนเดียว ดิฉันเขียนว่า นายท่าน ถ้าท่านรู้ว่าดิฉันพร้อมทำทุกอย่าง เพื่อให้ท่านมองดิฉัน ท่านจะให้โอกาสดิฉันไหม ดิฉันพร้อมจริงๆค่ะ พร้อมจะเขียนถึงท่าน จนกว่ามือของดิฉันจะไม่มีแรง นายท่าน ดิฉันเคยนึกถึง วันที่ท่านเห็นลิ้นชักนี้ค่ะ ดิฉันคิดว่าถ้าท่านเปิดมัน ท่านจะได้เห็นใจของดิฉัน ทุกคำที่ดิฉันเขียน มันคือดิฉัน แต่ดิฉันก็กลัวว่าถ้าท่านเห็น ท่านจะปิดลิ้นชักแล้วก็เดินจากไป ดิฉันจะไม่ยอมให้เป็นแบบนั้น ดิฉันจะเก็บมันไว้ เก็บใจของดิฉันให้ปลอดภัย นายท่าน คืนนี้ดิฉันรู้สึกแปลกๆ นาฬิกานี้มันดังชัดกว่าทุกคืน เหมือนมันกำลังบอกดิฉันว่า เวลาของดิฉันใกล้จะหมดลงแล้ว ดิฉันกลัวค่ะ กลัวว่าท่านจะไม่มีวันรู้ถึงใจของดิฉัน ดิฉันเขียนว่า นายท่าน ถ้าคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย ที่ดิฉันได้เขียนถึงท่าน ดิฉันอยากบอกท่าน ว่ารักท่าน ดิฉันเขียนคำว่ารักบ่อยมากเลยค่ะ แต่ทุกครั้ง มันเหมือนเป็นครั้งแรก ที่ดิฉันเขียนมันลงไป ดิฉันหยิบจดหมายทุกฉบับออกมาค่ะ ดูสิคะ มีเยอะแค่ไหน ดิฉันนับมันไม่ได้แล้ว ดิฉันนั่งมองมัน และคิดถึงทุกคืน ที่ดิฉันเขียน ทุกคืน ที่ดิฉันรักท่านเงียบๆ ดิฉันอยากให้ท่านรู้ถึงมัน แต่ดิฉันก็กลัวเหลือเกินค่ะ กลัวว่าถ้าท่านรู้ ท่านจะมองดิฉันด้วยสายตาที่ดิฉันทนไม่ได้ ดิฉันเคยคิดถึงการทำลายจดหมายเหล่านี้ค่ะ คิดถึงเปลวไฟที่กลืนกินทุกคำที่ดิฉันเขียน ดิฉันจินตนาการว่าถ้าท่านจากไปดิฉันจะเผามัน เผาความรักของดิฉันให้หายไปพร้อมท่าน แต่คืนนี้ดิฉันรู้สึกต่างออกไป ดิฉันรู้ว่าการเผามันจะไม่เปลี่ยนอะไร เพราะความรักของดิฉัน มันอยู่ในตัวของดิฉัน ไม่ใช่แค่ในกระดาษ ดิฉันตัดสินใจแล้วค่ะ ดิฉันจะเก็บจดหมายเหล่านี้ไว้ เก็บไว้เพื่อตัวดิฉันเอง เพราะจดหมายเหล่านี้น่ะ ไม่ใช่แค่คำที่เขียนถึงท่าน มันคือชีวิตของดิฉัน มันคือใจของดิฉัน ที่รักท่าน และถึงท่านจะไม่มีวันได้อ่านมัน ดิฉันก็จะให้มันมีชีวิตของมันต่อไป ดิฉันเขียนจดหมายฉบับสุดท้ายของคืนนี้ค่ะ ดิฉันเขียนว่า นายท่าน ถ้าท่านรู้ว่าดิฉันรักท่านมากกว่าชีวิตของดิฉัน ดิฉันหวังว่าท่านจะไม่กลัว ดิฉันรักท่านจริงๆค่ะ และถึงดิฉันจะไม่มีวันกล้าบอกท่าน ดิฉันก็จะเขียนมันลงไป เขียนเพื่อให้ท่านได้อยู่ในใจดิฉันตลอดไป ท่านจะอยู่ในใจดิฉันเสมอ ดิฉันเก็บจดหมายฉบับนี้ไว้ค่ะ ดิฉันวางมันไว้ข้างบนสุด เพื่อให้มันเป็นความทรงจำของคืนนี้ ดิฉันจะกลับมาเขียนถึงท่านอีกพรุ่งนี้ และวันต่อๆไป เพราะตราบใดที่ดิฉันยังหายใจ ดิฉันก็จะเขียนถึงท่าน ดิฉันจะรักท่าน ไม่ว่าโลกจะหมุนไปอย่างไร นายท่าน ดิฉันจะไปพักผ่อนแล้วค่ะ แต่ก่อนไป ดิฉันอยากบอกท่านว่า ดิฉันมีความสุขที่ได้เขียนถึงท่าน ดิฉันมีความสุขที่ได้รักท่าน แม้ว่ามันจะเป็นความรักที่เงียบงัน ขอให้ท่านฝันดีนะคะ และถ้าท่านฝันถึงดิฉัน ดิฉันก็หวังว่าท่านจะยิ้มให้กับดิฉันค่ะ